โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Dayzxc นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็อยู่ใน Roblox กับแบบที่มีชื่อว่า Grimace Rare ลิงก์ไปที่อะไรเนี่ย Grimace Rare หรือ Race วะ กูไม่รู้ น่าจะ Grimace Rare หรือช่างแม่ง ก็คือแบบนี้มันจะเป็นแบบว่าผมยังไม่เข้าไปเล่นเลยนะ เพราะว่าช่วงนี้ไม่รู้ดิกูอยากเล่นแบบสดๆไปเลยนะครับ ซึ่งแบบนี้มันก็จะ Welcome to Grimace Race แข่งขัน อ๋อโอเค เป็นเหมือนเป็นการแข่งขันเนี่ย ถ้าที่ดูก็กูน่าจะพอเดาออกอยู่มั้ง โอเค ไปเล่นกันเลยนะครับ โอเคมาผมมาละมา โอเคแม่มันมีอะไรบ้างเนี่ย ผมบอกกันนะครับว่าวันนี้ผมอาจจะพูดแปลกๆนิดนึงลิ้นผมอาจจะแบบพันๆนิดนึงเพราะว่าไม่รู้ดิเวลากูตื่นลิ้น กูเพิ่งเวลาแบบกูเพิ่งตื่นแล้วลิ้นกูแบบชอบแบบพันแล้วพูดไม่ค่อยเป็นภาษาคนสักเท่าไหร่อ่ะ นั่นแหละฉะนั้นก็ตามนั้นจะ <laughs> ผมลิ้นผมมาใจนี่นะว่ากูเพิ่งตื่นแล้วกูเพิ่งไปอาบน้ำเสร็จแล้วมาอัดเกมแม่งเลยนะ แบบตรงๆเลยอันนี้อะไรเนี่ย เรายังไม่ได้อะไรเลย auto click ไม่เอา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  มันมี skin มา3 2 1อ๋อโอเคคลิกคลิก เพื่อเพิ่มความเร็วของเราโอเคโอเคได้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  ไม่รู้ท่านผู้ชมจะได้ยินเสียงเมาส์ผมหรือเปล่านะ ผมขอปิดก่อน โอเคมา ไป โคตรช้ากว่าคนอื่นเลยไอ้กูโคตรช้าละได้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 7 8 8 8เอาลูกสมองผมที่อะไร11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22เดี๋ยวเอาแล้วกูหยุดทำเหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยความเร็วกูเพิ่มไหมความเร็วกูเพิ่มเห็นไหมเห็นไหมความเร็วกูเพิ่มไหมมา โลฟี่ โลฟี่ไม่รู้กูอ่านถูกหรือเปล่านะ มา คือกูเพิ่งมาถึงอย่าง50แล้วมึงดูคนอื่นดิไอ้ที่แม่งวิ่งไปวิ่งมาวนๆหลายรอบแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย เร็วกูจับไม่ได้อะเอาตรง เนี่ยมันจะวิ่งผ่านเนี่ยไอ้เส้นพวกนี้เนี่ยไอ้ที่วิ่งผ่านแบบโคตรชิวอะ1 นาทีไอ้ที่นี่คือกู อย่างน้อยกู1 นาทีครั้งนี้กูขอให้ถึงสัก200ก็ยังดี200ก็ยังดีนะ200ก็ยังดี ตอนนี้ความเร็วกูอยู่ที่ 1,000 จะถึง100ไม่ถึง100ไม่อีกไม่กี่วิอีกไม่กี่วิ30 วิใช้คุ้มค่าเร็วเร็วเร็วมา เร็ว3 9 1 9 2 9 3กูว่าไม่ถึง200แต่ขอให้ถึง100ก็ยังดี94 yes yes ใช่ใช่ใช่95อีก20 วิ96 97โอ้โหไอ้เหี้ยโคตรไกลเลย โอ้โหอย่างไกลอ่ะ900 yes 900เหี้ยเลย90 เออ101 101 yes ฮ่ากูผ่านแล้วเว้ย โอ้ ฮ่าอีก5 วิ กูนี่แม่งเก่งจริง แต่แม่งอย่าไปเทียบกับคนอื่นนะครับแม่งไปเร็วเกิน มาโอเค เราควรจะหาอะไรดีเนาะ ควรจะซื้อไข่ใช่ควรจะซื้อไข่ มาเปิดหนึ่งอัน epic เลยเหรอ epic เนี่ยขอ ไม่ใช่ โอเคมาสัตว์เลี้ยงกู มา หวังว่ามึงจะเสริมสิริมงคลให้กูด้วยล่ะ คลิกคลิกคลิก มันมีให้สปินด้วยว่ะแต่อีก10 นาที มา อันนี้คือกูเร็วเลยใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยแต่มันก็รู้สึกเร็วเร็วกว่าแต่ก่อนมั้ง เออใช่กูรู้สึกว่ามันเร็วกว่าแต่ก่อน มาเฮ้ยกูจะได้500มงกุฎละมึงกุยเหี้ยอะไรมงกุฎเออมึงกูมาละ เออสวยมา กู1,000กูรวยเลย โอเคมากูถึงโซนกูถึงชั้น2แล้วเย้ คือตอนนี้คือกูวิ่งจนกูไม่รู้แล้วนะว่ากูอยู่ทิศไหนเนี่ย ท่านผู้ชมสังเกตไหมมันจะเหมือนกูวิ่งถอยหลังเว้ยแต่จริงๆไม่เว้ยกูวิ่งไปข้างหน้าเว้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยกูตากูเริ่มหลอนแล้วเนี่ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเร็วเกินกูตากูลายไอ้เหี้ยโอ้ ตายแล้วไอ้เหี้ยตายแล้วตายแล้วมาอีก20วิสุดท้ายมากูขอตั้งกูจะเอาให้ถึง150เลย แต่กูว่าแม่งจะทันไหมประเด็นนะทัน โอ้ยเหี้ยกูจะไปถึงเลขนึงไม่โคตรไกลเลย แต่กูก็จะถึงชั้น3มาเลย แต่กูว่า ยาวไกลมึงดูคนพวกนี้ดิแม่งไม่ไปไหนเลย เฮ้ยจะถึงแล้วเอ้ยอีก5 วิอีก5 วิ yes เฮ้ยรู้สึกดีจริงๆเลย เอาหมดเวลาหมดดิเออโอเค มามีอะไรบ้างขอดูพวกนี้ดิแมจิก มาไม่ยอมครับผมจะสุ่มต่อมาโอ้เปิดหนึ่งอันเพราะเงินเพราะว่ากูเหลือ อะไรเนี่ย เจ็บมือแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยกูเริ่มเจ็บมือแล้ว มา3 2 1ไป คนอื่นแม่งแซงกูเลย แต่กูก็งงอยู่ทำไมผู้หญิงสองคนนี้แม่งไปโคตรช้าเลยมันกูชื่อแรกๆเลย โอเคโอเคมาเอาได้เหรียญตาเฉยอะไรเนี่ยกูทำสถิติสูงเหรอ ยังไงเนี่ย โอ้มงกุฎเพิ่มเรื่อยๆเลยเว้ย เฮ้ยดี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 มา มากูวิ่งมาโคตรนานเลย แต่ตอนนี้กูถึงชั้น3แล้วนะถือว่าดีกว่าแต่ก่อนอยู่มั้ง มามันให้อะไรเนี่ยอุ้ยสัตว์เลี้ยง โบคูไม่ใช่โกคูด้วยประเด็นน่ะ มาดิ โอ้ my god ไอ้เหี้ยกูได้ของโหดเลย ไม่แปลกเลยทำไมคนในเซิร์ฟในเกมนี้แม่งโหดทั้งนั้นเพราะแม่งได้แต่ของดีๆกันไง เหี้ยเข้าไป กูจะสุ่มสัตว์เลี้ยงอีกรอบหนึ่งนะครับคราวนี้เอา อันนี้เลยนี่เอาแบบของโหดเลย แรสุดยอดเลยเหี้ยสุดยอดอะสุดยอด มา ไอ้เหี้ยเอาไหนดีเอา lucky cat ออกไปฟลามิงโก้เข้ามา มาคราวนี้แหละกูโหดสุดแล้วนะ ไม่มีใครวิ่งเร็วกูได้แม่งมีแต่ตัวโหดถึงเถื่อนทั้งนั้น มี โกคูมีหลายๆตัวด้วยที่แม่งมา ร่วมทุกข์ร่วมสุขไอ้แคนดี้แลนด์ ไอ้แคนดี้แลนด์มันขี้เกียจเหรอ ไม่เขาโอเคมา ไปเลยโอเคมา แรกๆอาจจะช้าๆหน่อยแต่กูไม่ค่อยช้าว่ะ โอเคมาคือกูต้องรอให้มันเร่งแบบทำความเร็วก่อนไหมมันต้องแบบเร่งทำความเร็วก่อน มันถึงจะแบบไอ้นี่ได้เว้ย มา โอ้ยเอาทะลุสถิติแล้วไอ้เหี้ยกูได้เหรียญตามมาอีกแล้วเฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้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  my god โอ้ my god ขี้ตากูเริ่มลายแล้ว โอ้แม่งโคตรวิ่งเร็วอ่ะ ไอ้เหี้ยแม่งมีสัตว์เลี้ยงมาช่วยล้วนๆแล้วก็ skill สูงสุดที่กูวิ่งได้ไอ้เหี้ยใครมาแว้นหน้าบ้านกูไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูวิ่งตามเดี๋ยวกูวิ่งชนรถแม่งเลย โอเคมากูจะทะลุแล้วกูจะไปด่านใหม่แล้วเอาไอ้เหี้ยตกแบบเอาไม่ตกโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งขึ้นมันเต็มเลย โอ้ my god ไม่รู้ท่านผู้ชมลายตากูไม่แต่กูเริ่มรู้สึกลายตาแล้วอ๋อได้กูได้เหรียญตามาใหม่แล้วเอาเข้าไปไอ้เหี้ยโอ้ไม่อันนี้วิ่งอันนี้เร็วชิบหายเลย นี่เหี้ยอะไรวะเนี่ย rebirth โอ้มัน rebirth ได้แต่ อย่าพึ่งดีกว่า <laughs> เสียดายมันก็ไม่ใช่เสียดายมันง่ายๆแต่กูยังไม่ rebirth ดีกว่าตอนนี้ มา โอเคตอนนี้นะครับกูวิ่งทะลุไปไม่รู้กี่รอบแล้ว มาครับ5 วิสุดท้ายนี่กูวิ่งวนไปวนมาไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ย โอเคมาหนึ่งโอเค จบแล้วเป็นการวิ่งที่รู้สึก หลายตาชิบหายเลย โอเคคลิปนี้น่าจะไม่มีอะไรมากถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับ see ya จ้ะ บ๊ายบาย